สวัสดีค่ะ LongStay Camping ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์ การไปเที่ยวดำน้ำดูปะการัง พร้อมกับมาแชร์เทคนิคการจอง การเข้าไปพักที่อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะสุรินทร์กัน จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ข้อมูลแรกที่อยากจะมาแชร์นะคะ นั่นก็คือการเดินทาง การเดินทางนะคะ จะมีหลักๆเลยเนี่ยจะสาม สามแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งก็คือการมาแบบรถยนต์ส่วนตัวค่ะ เพื่อนๆสามารถขับรถยนต์จากกรุงเทพเลยนะคะ ใช้เวลาขับก็น่าจะประมาณ เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็เส้นทางเนี่ยจะเลือกเป็นทางมาทางสายใต้สายเก่าค่ะ ผ่านจังหวัดชุมพร ระนอง แล้วก็จังหวัด พังงานั่นเองจุดลงเรือนะคะ ที่เราแนะนำที่ใกล้ที่สุดก็คืออำเภอคุระบุรีค่ะ เนื่องจากว่าหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ จะอยู่ใกล้กับชายฝั่งเนี่ยหรือบนฝั่งเนี่ยในเส้นทางที่ใกล้ที่สุดก็คือที่อำเภอคุระบุรี โดยที่ตัวเกาะจะอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ หกสิบ กิโลเมตร นั่งเรือจากที่นี่จึงใกล้ที่สุดค่ะ ใช้เวลานั่งเรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากขับรถยนต์มา เนื่องจากว่าอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอ หรืออาจจะมาแค่คนเดียวหรือสองคน การขับรถมาอาจจะเปลืองทั้งเวลาแล้วก็เปลืองน้ำมันรถ ก็เลยแนะนำอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือนั่งรถโดยสารหรือรถทัวร์นั่นเอง โดยรถทัวร์นะคะ ก็จะมีหลายๆบริษัททัวร์ค่ะ บริษัทบขสหรือที่นิยมกันก็คือ ลิกไนท์ทัวร์ ก็สามารถจองผ่านทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ หรือจะไปซื้อตั๋วที่สถานีขนส่งสายใต้นะคะโดยที่ค่ารถทัวร์ก็ราวๆเจ็ดร้อยกว่าบาทต่อรอบเท่านั้นเองค่ะ วิธีที่สามในการที่จะมาเดินทางมาหมู่เกาะสุรินทร์นั่นก็คือเครื่องบินค่ะ สนามบินที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือสนามบินภูเก็ต หรือสนามบินจังหวัดระนอง ถ้าเกิดว่าอยากได้ flight ที่มีค่อนข้างหลากหลาย ราคาโปรโมชั่นดีๆ ก็แนะนำว่าให้เลือกที่สนามบินภูเก็ตค่ะ ข้อเสียก็จะมีอยู่ว่าถ้านั่งเรือมาลงที่ท่าเรือทับละมุ หรือว่าท่าเรือคุระบุรีก็จะขับรถไกลมากๆเลยค่ะประมาณราวๆสามชั่วโมงเลยจากสนามบินภูเก็ต เพราะฉะนั้นก็ต้อง plan เวลากันให้ดีๆ ถ้าใครมีเวลาเยอะๆก็วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ผ่านเส้นทางท่องเที่ยว เขาหลักพังงาอะไรต่างๆ มาจนถึงอำเภอคุระบุรีก็ได้เหมือนกัน หรือว่าสนามบินระนองก็สามารถลงได้นะคะ แต่ไฟล์เขาก็จะมีวันละเที่ยวหรือสองเที่ยวเท่านั้นเอง แต่ข้อดีก็คือจากที่สนามบินระนองมาที่ท่าเรือคุระบุรีเนี่ยขับรถใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ระยะทางเนี่ยก็จะใกล้กว่าการลงที่สนามบินภูเก็ตนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เราไปกับบริษัท Green View แล้ว ครั้งนี้เราลองมาใช้บริการของ ซาบีน่าทัวร์ดูบ้างค่ะ โดยเราทำการจองตั๋วเรือไปกลับในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะมีรับส่งฟรีสำหรับใครที่เดินทางมาลิกไนท์ทัวร์โดยที่เราจะต้องมีการแจ้งล่วงหน้าว่าเราจะมาโดยวิธีลิกไนท์ทัวร์และทางเขาก็จะเขียนขึ้นกระดานเอาไว้ค่ะ ว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาลิกไนท์ทัวร์เข้าไปรับที่ขนส่งเวลากี่โมงนะคะ อันดับแรกจองตั๋วรถ อันดับที่สองจองตั๋วเรือ แค่นี้ก็ได้ไปเที่ยวเกาะสุรินทร์แล้วค่ะ แนะนำว่าถ้าใครแบบอยากชิลๆแบบพวกเราก็มาเป็นแบบตั๋วเรือไปกลับอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ใครอยากได้เป็น full option ไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องอาหารการกินที่พัก ก็สามารถเลือกเป็นแบบแพ็กเกจก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรทของราคาก็จะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะคะ หลังจากที่เรามาถึงที่ออฟฟิศซาบีน่าทัวร์ก็เวลาเช้ามืดนะคะ ที่ซาบีน่าทัวร์เนี่ยเขาก็จะมีที่อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ อย่างพวกเราที่มากันแต่เช้าเลยเราก็เพลียๆนะคะ ล้างหน้าแปรงฟัน มีกาแฟชากาแฟน้ำดื่ม เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋เอาไว้รองท้องก่อนได้ หรือว่าจะมีไก่ทอดข้าวเหนียว สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะไม่แพงชิ้นละ สามสิบ บาท ราคาแบบปกติมากๆ หรือว่าใครที่มาที่นี่เราไม่ควรพลาดอย่างหนึ่งก็คือ ไก่ทอด ไก่ทอดรสเด็ด แล้วก็ข้าวหมกไก่ค่ะ อยู่ตรงข้ามออฟฟิศซาบีน่าเลย ลองไปชิมกันได้ค่ะ แถวนั้นก็ถือว่าเป็นชุมชนที่อยู่ทางไปท่าเรือนะคะ เขาก็จะมีร้าน เอ่อ เขาเรียกว่าร้านโชห่วย ร้านขายน้ำ ขายมัตตบะ โรตีอะไรต่างๆ ก็คือเดินเล่นได้ค่ะ ก็จะเป็นชุมชนยามเช้าๆ อากาศดีๆนะคะสำหรับที่ซาบีน่าทัวร์นอกจากจะมีบริการพวกนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีบริการเช่าอุปกรณ์ด้วย การเช่าอุปกรณ์จากที่นี่เขาก็จะมีตั้งแต่ชูชีพ snorkeling ที่หน้ากากดำน้ำต่างๆ รวมถึงฟิน ที่นี่เขาก็จะมีค่าเช่า หนึ่งร้อย บาทต่อวัน แนะนำนะคะว่าถ้าใครที่ชอบการดำน้ำมากๆ แล้วอยากจะแบบเอ่อลงไปใต้น้ำไปดูแบบปะการัง ควรจะต้องมีฟิน เพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เราเอ่อไปได้เร็วขึ้น เหนื่อยน้อยลง แล้วก็ดำน้ำลึกได้มากขึ้นนะคะ ก็สามารถเช่าติดไปได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครจะพกมาเองก็ได้เหมือนกันนะ ขอบอกก่อนว่าสำหรับเรื่องฟินเนี่ย ที่นี่เขาไม่อนุญาตนะคะ ให้ใช้ฟินยาวในทุกๆอ่าวเลย แนะนำว่าถ้าใครมีฟินก็ให้เป็นฟินสั้นนะคะ สำหรับฟินยาวเนี่ยหรือนัก freedive เนี่ยเขาก็จะมีจุดเฉพาะสำหรับการลงด้วยฟินยาว อันนั้นก็คือจะต้องมีการติดต่อจองเรือเหมาเรือล่วงหน้า หรือมากับบริษัททัวร์ที่เขาพาไป freedive จะไม่สามารถมากับจอยทริปของซาบีน่าได้ค่ะ และผู้ที่จะมาเหมาเรือหรือว่าไป freedive แบบที่ไม่มีครูนะคะ จะต้องมีใบ cert อย่างน้อยๆเลเวลหนึ่งนะ ทางบริษัททัวร์ซาบีน่าเนี่ยเขาก็จะมีน้องๆ staff มาช่วยเราขนของไปยังท่าเรือไม่ไกลค่ะ นั่งรถไปจากออฟฟิศเนี่ยก็ประมาณ ห้า นาที แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ จะบอกว่าใครที่มาในช่วงเทศกาลเขาก็จะมีเรือเสริม ใครที่มาถึงก่อนถึงแต่เช้าอย่างพวกเราก็จะได้ไปก่อนค่ะ โชคดีมากๆเลย เราได้ไปรอบเช้าที่สุดก็คือ แปดโมงเช้า ซึ่งมันทำให้เราแบบได้ใช้เวลาบนเกาะมากขึ้น เขาก็จะมีทั้งคนทั้งของนะคะ ช่วยกันยกไปที่เรือ แล้วก็นั่งเรือจากท่าเรือที่อำเภอคุระบุรี มุ่งตรงไม่แวะไหนเลยค่ะ ไปยังอ่าวช่องขาดที่หมู่เกาะสุรินทร์ แต่ว่ามาถึงตรงนี้เราจะต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานเองค่ะ จะไม่รวมในค่าเรือนะคะ ค่าเข้าอุทยานจะคิดคนละ หนึ่งร้อย บาท ใครที่มากางเต็นท์นะคะ ก็จะคิดเป็นรายหัวอีกค่ะ คนละ แปดสิบ บาทต่อคืน ยกตัวอย่างเรามากัน เอ่อ คนนึงใช่ไหมคะ เรามากัน สาม คืน ก็คือ สองร้อยแปดสิบ บาท รวมค่าเข้าอุทยานแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยจะเป็น เอ่อ สามร้อยสี่สิบ บาท ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติของที่เนี่ย ถ้าเทียบกับที่อื่นจะค่อนข้างราคาสูงกว่านะคะ เนื่องจากว่าเราเข้าใจเลยอะในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นถังขยะอะไรต่างๆ มันค่อนข้างไกลจากในฝั่งการบริหารการจัดการเราว่าค่าเข้า หนึ่งร้อย บาทนี่คือสมเหตุสมผลมากๆ คือถูกไปด้วยซ้ำอะ อืม อันนี้นะคะ เมื่อ เมื่อเรามาจ่าย ค่าเข้าอุทยานเสร็จนะคะ สำหรับใครที่มีอุปกรณ์มากางเต็นท์เองเนี่ย เขาก็จะมีโซนเฉพาะ เก้า กับโซน สิบ แต่ถ้าใครที่ไม่มีอุปกรณ์ที่นอนหรือเต็นท์มาเองก็จะต้องไปเช่านะคะ หรือเช่าที่อุทยานก็ได้ หรือจะเช่าของทัวร์บริษัทซาบีน่าก็ได้เหมือนกัน ก็ที่เห็นราคานะคะ ก็คือถ้ามากันสองคนจะมีเต็นท์เล็กราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน มากันสามคนเขาจะมีเต็นท์ขนาดใหญ่ขึ้น พ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน จะเป็นเต็นท์ของอุทยานก็ได้ค่ะ แล้วแต่ทำเลที่ชอบเลย การที่เช่าเต็นท์ของอุทยานหรือของทัวร์เนี่ย ข้อดีก็คือมันจะได้ทำเลที่ดี เดินทางเข้าห้องน้ำใกล้ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับริมชายหาดนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้วก็ขนของมีแรงพละกำลังเยอะเนี่ย เอาเต็นท์มาเองก็ได้ค่ะ จะได้ช่วยประหยัดค่าเช่าเต็นท์อะไรตรงนี้ลงไปได้นิดหน่อยเนาะ ก็ไปที่โซน เก้า แล้วก็โซน สิบ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด ใครที่เอาอุปกรณ์มาหรือมีเต็นท์มาไม่ค่อยแนะนำให้เอาเต็นท์ใหญ่นะคะ เพราะว่ามาในช่วงที่ high season เนี่ยก็แบ่งๆกันเนาะ มีคนมาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ พื้นที่เขาก็จะมีไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ลงเต็นท์ทำอาหาร อุปกรณ์อะไรต่างๆ สามารถทำอาหารได้บนเกาะนะคะ แต่เขาอาจจะแยกโซน โซนที่นอนกับโซนที่ประกอบอาหารเอาไว้ให้ อันนี้เนี่ยต้องเข้าใจมากๆเลยนะคะ ที่เขาแยกโซนแบบนี้ เพราะว่าป้องกันไม่ให้สัตว์อันตรายหรืออะไรต่างๆนะคะ ข้ามฝั่งมาอยู่ในโซนที่พัก เขาจะแยกโซนทำอาหารไว้เฉพาะเลย มีที่ล้างจาน มีโต๊ะกินข้าวให้ค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือจะไม่มีตู้แช่หรือไม่มีตู้เย็นตู้น้ำแข็ง สามารถเก็บของสดอะไร แนะนำว่าควรจะเป็นอาหารที่พร้อมพร้อมกินนะคะ พร้อมทานมาม่าครับ บะหมี่อะไรต่างๆ พวกไส้กรอกหรืออะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ สามารถอยู่ได้วันสองวันเนี่ยก็เอามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มีอุปกรณ์ประกอบอาหาร เป็นห่วงเรื่องเสบียง ก็แนะนำว่าที่นี่เขาจะมีร้านค้า มีร้านอาหารสวัสดิการ ก็จะมีทั้งเป็นแบบเป็นเซตนะคะ ซึ่งเป็นเซตเนี่ยก็จะต้องจองล่วงหน้านะคะ ต้องไปแจ้งไปซื้อคูปอง ที่สำคัญที่นี่เขาใช้เงินสดเท่านั้นค่ะ ในการซื้อของซื้ออาหาร ไม่รับเงินโอน ไม่มี คิว อาร์ code ใดๆเลยนะ เตรียมตัวไปให้พร้อม ค่าอาหารของที่นี่นะคะ ถ้าสั่งเป็นเซตเนี่ย ข้อดีก็คือจะได้เร็วนะคะ เนื่องจากว่าเรามีการจองไว้ล่วงหน้า แต่ถ้าไม่อยากได้เป็นเซต เพราะว่าราคาต่อหัวจะแพงค่ะ คนละ สามร้อย บาทต่อมื้อโดยเฉลี่ยนะ ก็สามารถสั่งเป็นจานๆได้ค่ะ เป็นอาหารจานด่วน แต่อาจจะต้องไปรอคิวจดเมนูกันนิดหน่อย เริ่มต้นราคาในการสั่งข้าวผัดหนึ่งจานราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาดูเหมือนจะแรงนะ แต่ต้องเข้าใจว่าเขาเดินทางมาไกลนั่นเองค่ะ แต่ก็ราคาก็สมเหตุสมผลกับปริมาณที่ได้ ปริมาณที่ได้ก็พออิ่มหนึ่งมื้อแน่นอน รับประกันความอร่อยของร้านที่นี่ค่ะ เมื่อเรามีเงินสดไปแลกคูปองมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีเปิดให้เวลาจองอาหารเป็นรอบๆค่ะ อย่างเช่นถ้าเราจะต้องการจองอาหารเป็นเซตมื้อเที่ยงนะคะ เราจะต้องไปซื้อคูปองเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็เอาใบคูปองที่เราซื้อได้เนี่ยค่ะ ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ยิ่งยื่นเร็วก็จะได้คิวเสิร์ฟอาหารเร็วนั่นเองค่ะ เผื่อใครที่แบบดำน้ำมาเหนื่อยๆหิวๆนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปนอนเล่นอะไรที่ไหน ให้รีบเอาคูปองที่เราซื้อเนี่ยไปยื่นที่เคาน์เตอร์เพื่อสั่งอาหารค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการสั่งเป็นตามสั่งเนี่ย เขาจะเริ่มรับออเดอร์ตั้งแต่ตอนเที่ยงตรงแปลว่าถ้าใครรีบๆหิวๆมาเนี่ยแบบอยากจะได้ทานอาหารเร็วๆ กว่าจะได้อาหารอาจจะต้องช้านิดนึงรอนิดนึงนะคะ อาจจะได้ก็ไม่เกินบ่ายโมงนั่นแหละ แต่จะต้องรอนานหน่อยค่ะ ใครมาเที่ยวที่เกาะสุรินทร์กิจกรรมที่ห้ามพลาดเลย นั่นก็คือการไปดำน้ำ การไปดำน้ำของที่นี่นะคะ แบบประหยัดที่สุดที่แนะนำเลยนั่นก็คือการซื้อเป็น day trip ค่ะ เป็น drive drive ของที่นี่นะคะ เขาจะคิดค่าใช้จ่าย สองร้อย บาทต่อคนต่อรอบ รอบเขาก็จะมีแบ่งเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นค่ะ ถ้ารอบเช้าเนี่ยเราจะต้องไปจองคิวในการดำน้ำตั้งแต่คืนหรือหัวค่ำของก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ถ้าอย่างเราเนี่ยมาถึงแบบเพิ่งกางเต็นท์เสร็จหรืออะไร แล้วเราอยากจะไปดำน้ำใน drive แรกเลยก็สามารถทำได้นะคะ โดยที่ไปจองก่อนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยจะมีน้องซาบีน่านะคะ น้องไกด์เนี่ยมานั่งคอยรับจดชื่อว่าใครสนใจจะไปดำน้ำที่อ่าวไหนบ้าง ซึ่งในแต่ละวันเขาก็จะมี เอ่อ plan ในการไปไม่ซ้ำกันนะคะ จะวนไปเรื่อยๆ เพราะว่าจุดดำน้ำบนเกาะสุรินทร์มีทั้งหมด สิบห้า จุดด้วยกัน เยอะมากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้มีการเวียนไปเรื่อยๆ แต่ละจุดแต่ละจุด เขาก็จะมีจุดที่แนะนำตามคลื่นลมสภาพอากาศ แล้วก็คอยไปเลือกได้ว่าวันนี้น้องจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือจะไปจุดไหนนะคะ จะมีจุดนั้นมีน่าสนใจยังไงบ้าง เราก็ไปปรึกษาที่น้องที่เขามารับจดรายชื่อได้เลย ที่เกาะสุรินทร์นะคะ นอกจากกิจกรรมดำน้ำ เขาก็จะมีกิจกรรมเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ แต่แนะนำว่าให้ไปตอนเย็นๆนิดนึง เพราะว่ามันจะมีจุดที่เดินแล้วไปชมพระอาทิตย์ตกเย็น อ่าวใกล้ๆกันนะคะ เขาเรียกอ่าวกระทิง แต่ว่าทางเดินก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงค่ะ จะเป็นหน้าผาเหมือนคลิปแรกที่เราพาไปเดินนะคะ จุดที่เราไปกางเต็นท์เนี่ยจะอยู่ติดกับชายหาดเลย แล้วชายหาดของเราเนี่ยก็จะเป็นจุดดำน้ำอีกหนึ่งจุดด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นจุดที่เป็นอ่าวไม้งาม สามารถเดินจากชายหาด แล้วจุดนี้นะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยส่วนมากเขาก็จะไปดูฉลาม เพราะว่าน้องฉลามจะมาเยี่ยมที่อ่าวค่ะ ก็จะไปดำน้ำ เพราะว่าน้ำที่นี่เนี่ยจะเป็นมีช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ตอนเช้าเนี่ยน้ำจะขึ้น ตอนเย็นน้ำเนี่ยก็คือจะลง แล้วแต่นะคะ แนะนำว่าให้ดู ขึ้นแรมสิบห้าค่ำเออเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ให้ต้องบอกว่าเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะจะทำให้น้ำทะเล แห้งเป็นพิเศษนั่นเองมันจะทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เรือจะไม่สามารถเข้ามาส่งได้ค่ะก็เลยทำให้ช่วงเวลาที่เราไปเนี่ยจะต้องเดินออกกำลังกายทุกวันเลยค่ะประมาณสองกิโลเมตรเพราะว่าเรือเขาจะมาส่งได้ถึงแค่ที่อ่าวช่องขาดเท่านั้นเราก็เดินเท้าค่ะเดินเลาะชายหาดมาเรื่อยๆเดินเลาะชายหาดมาเรื่อยๆก็ชมนกชมไม้ชมโขดหินไปพลางๆนะคะแล้วก็กลับมาที่จุดกางเต็นท์ของเราแต่ถ้าใครที่ไม่อยากเดินนะคะจริงๆแล้วที่อ่าวช่องขาดเนี่ยเขาจะมีบ้านพักเอาไว้ให้บริการแต่จะมีจำนวนค่อนข้างจำกัดต้องจองให้ทันนะคะ <laughs> หลังราคาก็ราคาขึ้นตกๆ สองพัน บาทแต่นอนได้หลายคนก็จะมีไฟฟ้าให้ใช้ ไฟฟ้าให้ใช้ของที่นี่เขาจะเปิดแค่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นค่ะตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นไปจนถึง เจ็ดแปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยฟืนไฟหรืออะไรต่างๆช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่มีให้ชาร์จอะไรใดๆค่ะจะต้องไปชาร์จ power bank ทิ้งไว้แค่ตอนหัวค่ำเท่านั้น ก็เลยคิดว่าใครที่อยากจะมากางเต็นท์แล้วกลัวร้อนเนี่ยต้องการพกพัดลมตัวเล็กๆกับ power bank นะคะควรจะมี power bank สักสองอันเพราะว่าอีกคืนนึงเราใช้อีกคืนนึงหมดแล้วก็เอาไปแลกชาร์จสลับกันนะคะ ซึ่งจุดชาร์จไฟที่นี่เนี่ย คือหนาแน่นมากค่ะคือแทบจะไม่มีช่องให้เสียบควรจะมีปลั๊กพ่วงอันเล็กๆติดไปนะคะเพราะว่าบางคนมีโทรศัพท์ก็หลายเครื่องแล้วใช่ไหมมีมีแกดเจิตอะไรต่างๆกล้องอะไรต่างๆเราก็จะได้มีมีช่องเอาไว้สำหรับชาร์จได้เพียงพอนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะจุดดำน้ำที่หมู่เกาะสุรินทร์จะมีหลายอ่าวหลายจุดมากๆเลยค่ะจุดที่เราแนะนำแล้วก็ถ้าใครที่มีเวลาที่แบบไม่ได้อยู่หลายคืนหลายวันแบบเราเนี่ยจุดไฮไลท์เลยที่ควรจะต้องไปนั่นก็คืออ่าวสุเทพอ่าวแม่ยายอ่าวสับปะรดแล้วก็อ่าวจากค่ะคือจุดปะการังจุดตรงนี้นะคะปะการังเขาจะมีสีสันเป็นปะการังเขากวางปะการังจานที่ เอ่อดูแล้วสวยอะดูแล้วเพลินมากค่ะแล้วก็จุดที่มีเต่าเนี่ยก็จะต้องแอบกระซิบถามน้องไกด์นะคะคนพื้นที่นะคะว่าเออเต่าตอนนี้เป็นสิ่งของแบบ rare item มากๆค่ะใครที่มาเกาะสุรินทร์แล้วเจอเต่าเนี่ยคือโชคดีมากๆเลยค่ะเราอ่ะก็คือโชคดีนะคะไปเจอน้องที่อ่าวอ่าวอะไรนะอ่าวผักกาดอ่าวผักกาด สงสัยน้องมากินผักกาด คือที่อ่าวผักกาดเนี่ยคือไม่ค่อยมีปะการังให้ดูเท่าไหร่นักนะคะปะการังน้ำตื้นก็มีแหละแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เยอะหนาแน่นเท่ากับจุดอื่นแต่จุดนี้เนี่ยเราโชคดีค่ะเรามาเจอน้องเต่าขึ้นแบบกำลังว่ายขึ้นมาหายใจแล้วแบบอยู่ใกล้กับกล้องเราพอดีเลยนะคะแล้วก็ที่แถวแถวอ่าวนี้นะคะก็จะมี อ่าวตอลีล่าที่ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะเขาก็จะแพนไปจุดที่ใกล้ๆกันจุดตรงนี้เนี่ยก็จะมีน้องฉลามค่ะมีแบบแต่น้องว่ายเร็วมากๆแบบว่ายแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ น้องไกด์เขาแนะนำมาว่าถ้าใครที่อยากจะเจอน้องฉลามเนี่ยเวลาดำน้ำให้มองแบบมองไปไกลๆอะค่ะเพราะว่าถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยบางทีน้องว่ายน้ำเร็วไงน้องอาจจะมาเฉียบแวบนึงอะไรเงี้ยอาจจะมองไม่ทันนะคะแล้วก็ห้ามกระโดดน้ำ คือกระโดดแบบตุ้มตามตุ้มตามไม่ไม่ให้ไม่ให้กระโดดเพราะว่าคือน้องจะตกใจหนีไปก่อนนะคะอาจจะพลาดสิ่งดีๆไปได้ Tip and Trick ในการมาเที่ยวเกาะสุรินทร์ที่นี่นะคะมีเรื่องน้ำแข็งนะคะที่เป็น rare item อีกหนึ่งอย่างค่ะแนะนำว่าถ้าใครอยากได้น้ำแข็งเนี่ยให้มากับทางซาบีน่าทัวร์แล้วก็อย่าลืมเช่ากระติกของซาบีน่าทัวร์ค่ะเขาจะคิดค่าเช่าพร้อมน้ำแข็งเลยนะในวันแรกหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็วันถัดไปก็แล้วแต่เราค่ะครึ่งถังก็ห้าสิบบาทเต็มถังหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ที่ที่เกาะสุรินทร์เนี่ยนะคะพวกเครื่องดื่มน้ำอัดลมหรืออะไรต่างๆเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยเขาก็จะมีจุดให้ไปกดน้ำได้เพราะว่ามันจะมีแบบประมาณนักท่องเที่ยวที่เขาอยู่กันยาวนะคะเขาก็ต้องมีน้ำสะอาดเอาไว้ดื่มกินนะคะหรือว่าถ้าใครที่แบบ ชอบน้ำแบบเป็นน้ำขวดเป็นแบบแพ็คสำเร็จรูปก็ได้ค่ะแต่เราไม่อยากแนะนำให้ซื้อเป็นขวดเล็กๆๆไปเนาะเพราะมันเป็นการสร้างขยะให้เป็นซื้อเป็นขวดลิตรใหญ่ๆไปเลยค่ะหกลิตรอะไรอย่างนั้นไปเลยทีเดียวเรื่องน้ำดื่มน้ำแข็งแล้วก็เรื่องขนม snack หรืออะไรก็แนะนำว่าให้เตรียมไปให้พร้อมเลยจากบนฝั่งนะคะอ่ะกล่าวโดยสรุปนะคะเราก็ให้คะแนนการไปเที่ยวดำน้ำในการมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เรื่องของจุดดำน้ำความสวยงามธรรมชาติเราให้สิบ สิบเต็มไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางเนี่ยสำหรับเราเราให้แปดคะแนนค่ะเพราะว่ามันก็ยังมีเอ่อค่าใช้จ่ายหรือเวลาที่ใช้ในการเดินทางเยอะอยู่นะคะความสะดวกสบายอะไรต่างๆความสะอาดสะอ้านนะคะการจัดการเอ่อ facility บนเกาะทั้งหมดเนี่ยเราให้สักเก้าเต็มสิบละกันหักนิดนึงนะคะหักเนื่องจากว่าแบบด้วยความที่จุดกางเต็นท์มันมีค่อนข้างจำกัดเกินไปอะค่ะเป็นแบบว่าควรจะแบบแบ่งๆกันนิดนึงอะเอาแบบเต็นท์ที่แบบของอุทยานโซนเพิ่มขยายโซนให้เราหน่อยนึงอะเออมันจะได้แบบไม่แออัดกันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เหลือ perfect มากๆความสะอาดเราก็ให้เต็มเลยนะคะเรื่องของห้องน้ำหรืออะไรต่างๆก็เพียงพอไม่ต้องรอต่อคิวนี่คือดีมากๆค่ะ โอเคค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย เราสรุปนะคะต่อหัวในระยะเวลา สี่วันสามคืนรวมค่าเดินทางค่ากินค่าเรือค่าตั๋วค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ย ดังที่เห็นเลยค่ะ รวมแล้วตกคนละ หกพันห้าร้อย บาท สำหรับเราเราว่าเออก็เป็นอันที่ต้องจ่ายเยอะนิดนึงอะนะคะแต่ว่าเออถ้าถ้ามาแลกกับประสบการณ์เราว่าคุ้มคุ้มเลยอะนะคะแล้วก็ เวลาชีวิตที่ใช้บนเกาะรู้สึกมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ประทับใจบรรยากาศ เอ่อ เขาเรียกว่า feeling ของการไปเที่ยวกางเต็นท์เนี่ยคือเพลินแล้วก็อยากจะกลับไปอีกจะยังไงยังไงจะไปกี่ครั้งแค่ไหนก็อยากจะกลับไปอีกเรามั่นใจนะคะว่าถ้าใครที่รักการท่องเที่ยวกางเต็นท์แล้วก็การไปใกล้ชิดกับธรรมชาตินอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยไม่ลำบากอย่างที่คิดเลยนะคะสะดวกทุกอย่าง แนะนำค่ะ ตามไปเที่ยวกางเต็นท์แบบพวกเราได้ ถ้าอยากต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ขอฝากช่อง LongStay Camping กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะบ๊ายบาย